สวัสดีค่ะ ชาวธาตุลม ชาวธาตุลมได้แก่มิถุนตุลกุมนะคะ วันนี้นะหมอจะเปิดไพ่ในหัวข้อใครที่กำลังตกหลุมรัก ชาวธาตุลมอยู่นะคะ ดูได้ทั้งลัคนาและก็ราศี ใครมีลัคนาอยู่ธาตุลมดูได้เลย แล้วถ้าราศีอยู่ธาตุอื่น ราศีอยู่ธาตุดินน้ำหรือไฟก็สามารถดูทั้งสองธาตุนะคะ แล้วก็เอ่อเอานำมา adapt กันได้นะ อาจจะตรงทั้งลัคนาแล้วก็ราศีเลยนะคะ ใครที่มีดาวศุกร์ดาวจันทร์สถิตอยู่ลมก็ดูได้เช่นกันนะคะ แล้วก็หลักการดูดวงนะเอ่อดวงความรักเนี่ยเป็นดาวจันทร์กับดาวศุกร์ ดาวศุกร์ย้ายทุกหนึ่งเดือนนะคะ ดาวจันทร์ย้ายทุกสองวันครึ่ง ดาวจันทร์เกี่ยวกับทางด้านอารมณ์จิตใจนะคะ ทีนี้เนี่ยใครถามว่าดูดวงได้ กี่ครั้งนะคะ กี่กี่ครั้งต่อเดือนต่อสัปดาห์ต่ออะไรแบบนี้ หมออยากบอกว่าหากเป็นเรื่องสถานการณ์ความรู้สึกความนึกคิดของคนที่เรารักนะคะ สามารถดูได้ทุกสองวันครึ่งเลย สองวันเนี่ยก็ดูได้แล้ว เพราะว่ามันเป็นเรื่องของดาวจันทร์ที่เอ่อเขาเรียกว่าสถิตที่ทำให้อารมณ์แปรปรวนได้ ความรู้สึกนึกคิดเปลี่ยนไปได้เลยทุกสองวันเนี่ยสองวันครึ่งเนี่ยประมาณนี้นะ ถ้าจะเช็คดวงไพ่ยิปซีนะคะ แต่ถ้าเป็นภาพเอ่อรวมความรักที่จะเกิดขึ้นในอนาคตความรักที่มั่นคงอยู่แล้วอ่ะ ก็เดือนละครั้งก็เช็คได้ เอานับตาม ดาวศุกร์เนาะ นับตามดาวศุกร์ย้าย เพราะดาวศุกร์เป็นดาวเกี่ยวกับความรักโดยตรงเลยของพวกคุณนะคะ ก็จะดึงพลังงานของคุณ แล้วก็จะเชื่อมโยงพลังงานของอีกฝั่งหนึ่งมา ก็คือแล้วก็ให้ ไพ่ยิปซีเนี่ยนะคะ พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลเนี่ยเปิดเปิดดวงให้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยว่าใครที่กำลังตกหลุมรักชาวธาตุลมอยู่อ่าขอข้อความจากใครคนนั้นนะคะ ถึงชาวธาตุลมหน่อยนะว่าเขาอยากบอกอะไรกับคุณชาวธาตุลม เขาบอกว่าเขาอะยังอ่านบทสนทนาของคุณกับเขาซ้ำๆซ้ำไปซ้ำมาอยู่แบบนั้นบ่อยๆด้วยนะ เขาหยุดนึกถึงคุณไม่ได้เลยค่ะ ชาวธาตุลม แต่เขาไม่กล้าที่จะติดต่อคุณมานะ กลัวนะคะ กลัวชาวธาตุลมหยุมหัว เขาต้องการคุณค่ะ I want you นะคะ want นะเออ เขาบอกว่าเขายังจำได้นะ ทุกรายละเอียดของวันนั้น นั่นแน่ <laughs> นะคะ ใต้สำรับเขาบอกว่า เวลามีใครมาถามถึงคุณนะ หรือว่าเวลามีคนมาคอมเมนต์คุณหรืออะไรใดๆเนี่ยนะคะ เขาก็ไม่อยากจะตอบโต้อะไร ไม่อยากจะ เขาเรียกว่าเขาไม่ได้พูด เอ่อแสดงความคิดเห็นอะไรประมาณนี้ อยู่นิ่งๆเงียบๆในพื้นที่ของตัวเอง แบบนั้นเลยนะคะ อืม พลังงานแบบไหนเอ่ยนะคะ น่าจะเหมือนแอบรักจริงๆด้วยแหละ เพราะไม่ไม่มีแบบมีแต่ความนึกถึงความคิดถึง เป็นคนคุยที่ ยังอ่านข้อความของคุณและเขาซ้ำไปซ้ำมาอ่า แต่ว่าไม่ได้คุยกันแล้ว <laughs> นะคะเลยต้องไปอ่านข้อความซ้ำๆเนาะเออชาวธาตุลม โอเคค่ะ ขอพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลนะคะ บอกหน่อยว่าใครนะคะ ที่จะกำลังตกหลุมรักชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมอยู่ขอ ดึงพลังงานมวลรวมนะคะ ของคนเหล่านั้น ส่งมาที่ไพ่ยิปซีสำรับนี้นะคะ บอกหน่อยว่าใครที่กำลังตกหลุมรักธาตุลม เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวธาตุลมและจะ take action อะไร เอาล่ะ ถามให้ครบ เอามา เขาคือ โอ้โห เขาคือกรรมกรค่ะ อ๋อไม่ใช่ หยอกหยอกหมอหยอกหยอกนะ เป็นคนทำงานเก่ง คนคนนี้เป็นคนทำงานเก่งค่ะ หนักเอาเบาสู้ หรือว่าตอนเนี้ย กำลังเขาเรียกว่า เอ่อ หมกมุ่นอยู่กับเรื่องการงานของเขาเลย เออ เป็นคนทำงานเก่งนะ ธาตุไฟ Hermit ราศีกัน อ่า ไปทำงานซะ แล้วก็อยู่เงียบๆในถ้ำ เอ๊ะ คนคนนี้ คุณรู้ดีนั่นแหละนะ ชาวธาตุลม ใครคนนี้เขาส่องคุณค่ะ นะคะ เห็นไหมคะ The Hermit เนาะ ฤาษีถือตะเกียงเลยนะคะ วันเวลาของเขาผ่านไปแต่ละวันแต่ละวันก็ทำงาน เอาแต่ทำงาน หลังจากงานก็นั่งนึกถึงคุณนะคะ นึกถึงคุณแล้วก็ส่องคุณดีกว่านะ ส่องอย่างตั้งใจเลยด้วยนะ ทำงานหนักแค่ไหนส่องคุณ ตั้งใจกว่านะคะ ตั้งใจมากกว่า มีความรู้สึกที่เหมือนกับเขา อดทนพยายามมุ่งมั่นนะคะ แล้วก็ ตอนเนี้ยใครคนนั้นน่ะเขาเป็นโสดนะ โสดใช้ชีวิตสันโดษอยู่คนเดียว เหงาคิดถึงรอนะคะ มีอารมณ์ของคนที่ ไปทำแต่งานไปวันๆประมาณนี้เลย นะคะ ตกดึกก็ส่องคุณไปงานอดิเรกนะ หรืออาจจะงานหลักก็ได้นะ ทำงานหลักเป็นงานรองนะคะ อ่ะฮะ มีความพยายาม พยายามที่จะทำอะไร พยายามที่จะส่อง ทำเหมือนเหมือน เอ่อ ทำอะไรไม่ได้อะ นอกจากส่องแล้วก็ทำงานไปนะคะ เอ๊ะ <laughs> อ๋อฮะ เหมือนเป็น เขาเหมือนได้เริ่มต้นทำอะไรบางอย่างไหม เกี่ยวกับเรื่องการงานของเขานะคะ ที่กำลังจะมุ่งมั่นทำให้สำเร็จนะ เป็นความพยายามมุ่งมั่นทำเรื่องการงาน ใครคนนี้เขามีความคิดอยากที่จะ เริ่มต้นสร้างครอบครัวด้วยนะเนี่ย โอ้ The Hierophant ไพ่ธาตุดินขึ้นมานะคะ ชาวธาตุลม มี มีพลังงานของพฤษภกับกันขึ้นมานะ เออ แล้วก็ธาตุไฟ ใครคนนี้ เขาอยากเริ่มต้นสร้างครอบครัวค่ะ เป็นคนหัวโบราณค่ะ เป็นคนชอบกินกินอะไรเดิมๆ ทำอะไรซ้ำๆ ต่อให้ภายนอกเขาจะดูเป็นวัยรุ่นหรือทำตัวแบบ เอ่อ ทันสมัยยังไงข้างในก็คือมีมีคนแก่สิงอยู่ ไม่ใช่หมายถึงว่าเขามีพลังงานของความเป็นอนุรักษ์นิยมอะนะเหมือนคนหัวโบราณอะประมาณนั้นนะอันนี้ไม่เกี่ยวกับเรื่องไสยศาสตร์ใดๆนะคะพูดพูดไปให้เข้าใจง่ายให้เห็นภาพนะคะ คือไม่ว่าเขาภายนอกจะดูยังไงก็แล้วแต่นะ มีความความคิดที่โบราณโบราณนะคะชอบฟังเพลงเก่าๆแนวแบบยุคเอ่อ seventy อะไรแบบเนี้ยนะแนวเอ่อ เพลงคลาสสิกอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นเป็นเป็นคนที่ เป็นคนเก่าๆอ่ะหมายหมายถึงว่าเป็นคนเป็นคนรุ่นเก่านิสัยเขาอะนะคะอ่าชอบทำอะไรที่อยู่ในขนบธรรมเนียมนะอยู่ในจารีตประเพณีทำสิ่งที่ดีงามถูกศีลธรรมเข้าตามตอกออกตามประตูเอ๊ะแล้วเขามีความคิดที่อยากจะเริ่มต้นสร้างครอบครัวด้วยนะ อยากจะลงหลักปักฐานทำอะไรให้มันถูกต้องใครคนนี้เป็นคนฉลาดนะนะ เรียนเก่งด้วยอืมฉลาดเฉลียว introvert เก็บตัวเรียนเก่ง มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอือฮึแล้วก็ทำงานหนักอู้ perfect สะพัดลมนะคะคุณชอบแนวนี้ไหมนะคะ ดีอยู่นะเนาะนะคะคนที่แอบคนที่แอบตกหลุมรักคนที่รักคุณคนที่ชอบกับคุณนะคะ ตอนนี้เขามีความคิดที่ อะไรเอ่ยทำไมไพ่มาเป็นแบบเก้า โอ้โห ตอนนี้เหมือนกับเขาเบื่อสถานการณ์ที่เป็นอยู่อะ เหมือนเขาไม่อยากจะอยู่ที่ที่เขาอยู่สมมติว่าตอนนี้เขาอยู่ที่อื่นที่ที่ไหนสักที่หนึ่งของเขาอะเหมือนเขาเบื่อสถานที่ตรงนั้นอะเขาอยากจะ move อยากจะย้ายอยากจะออกมา ดูเห็นไหมเนี่ยตาขวางเลย น่าจะเป็นเพราะเรื่องงานแล้วนะงานหนักค่ะงานหนักจะรู้สึกว่า อยากจะทำให้มันเสร็จแบบปิดจ็อบนี้แล้ว ย้ายออกมาเลยอะไรอย่างเงี้ยนะใครคนนั้นของคุณน่ะนะคะ เฮ้อมีความรักจริงๆด้วย ไพ่อัศวินถ้วยนะคะไพ่ของการขอความรักมอบความรักขอโอกาสใดๆก็แล้วแต่ใครคนนี้มีความรักอยู่ค่ะมีความรักอยู่ในใจ จะเรียกว่าความรักร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม มันยังไม่ได้เปิดเผยอะเพราะขึ้นตรงกับไพ่ Hermit เป็นไพ่เก็บซ่อนไพ่ ไพ่ทบทวนไพ่โดดเดี่ยวแปลว่าเป็นพลังงานแอบรักของแท้เลยนะชาวธาตุลม มีคนแอบรักคุณนะคะ อืม แต่ตอนนี้เขาเงียบอยู่นะเงียบอยู่เก็บความรักเอาไว้ในใจนะคะ อืม เหมือนเขารอดูสถานการณ์เลยนะใครคนนี้นะคะคุณทั้งคู่เนี่ยตอนนี้คือต่างคนต่างมีอิสระต่อกัน ไม่มีใครมีความเอางี้เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่มีพันธะอะไรเลยเนี่ยนะไม่ไม่ได้ให้พันธะอะไรกันไม่ได้ผูกมัดอะไรกันทั้งสิ้นใดๆทั้งปวงทั้งหมด มีความพยายามในความสัมพันธ์อยู่นะคะแต่ว่า สถานการณ์ดูเป็นอะไรที่ยังให้อิสระกับกันและกันอยู่ยังไม่ผูกมัดยังไม่มีคอมมิชเมนต์นะคะก็ยัง เอชิลๆปล่อยจอยๆไปนะคะความสัมพันธ์ของคุณโอ้ my god ใครคนนี้นะ รู้สึกว่าหากเขาได้มาสารภาพรักกับคุณเมื่อไหร่นะเหมือนจะมีของขวัญมาให้ด้วย เอ๊ะแล้วมันตรงกับไพ่ หนึ่ง กับไพ่สาม เขาอยากมาขอ เหมือนกับคนที่อยากจะมาขอใช้ชีวิตร่วมกันมีชีวิตร่วมกัน เหมือนคุณเป็นรางวัลของเขาอยากจะขอแต่งงานแล้วก็สร้างอนาคตไปกับคุณอ่ะเพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่เกี่ยวกับการสร้างอนาคตไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของเอ่อการทำพิธีถูกจารีตตามประเพณีไพ่นี้เป็นไพ่ขอแต่งงานได้เลยนะเนี่ย ไพ่ขอเห็นไหมคุณเห็นซุ้มซุ้มไหมคะซุ้มดอกไม้ข้างหลัง โอกาสนี่คือความรัก คนที่ตอนนี้เขาเป็นอิสระอยู่อะคนที่เขาไม่อยากผูกมัดกับใครคนที่คุณคุยอยู่แล้วดูเขาลอยไปลอยมาเป็น เอ่อรักอิสระเงียบๆใช้ชีวิตเงียบๆทำแต่งานคนเนี้ยเขา เขาเหมือนมีเป้าหมายอยากได้คุณมาเป็นครอบครัวนะแล้วยังไงต่อคนไกลค่ะ รักทางไกล long distance love เป็น long distance คุณเคยช่วยเหลือเขาเรื่องการเงินไหมหรือว่าถ้าตอนนี้คุณขัดสนใครคนนี้เขาในอนาคตมีโอกาสที่เขาจะมาช่วยเหลือคุณนะหรือคุณกับเขานะคะตอนนี้นะมีฐานะการเงินที่แตกต่างกัน อืม ไพ่การที่เขาทำงานหนักอยู่แบบนี้แล้วก็เบื่อสถานการณ์อาจจะเป็นเพราะเขามีปัญหาเรื่องการเงินอยู่นะตอนนี้อาจจะมีปัญหาเรื่องหนี้สินอาจจะมีปัญหาเรื่องการใช้เงินเอ่อชักหน้าไม่ถึงหลังหรือว่าคุณน่ะอาจจะเคยอุปถัมภ์ ใครคนนึงเนี่ยธาตุลมหรือหรือเขาคนนี้เนี่ยเคยช่วยเหลือเรื่องการเงินกันมาก่อน เออ แต่ตอนนี้ไม่ได้อยู่ด้วยกันเนี่ยภาพนี้อยู่ไกลกันส่วนใหญ่อาศัยแชทกันเฉยๆแชทกันพูดคุยผ่านทางช่องทางออนไลน์ ใครคนนี้มีเสน่ห์มากนะคุณ ไม่ใช่ว่าไม่มีใครมาสนใจเขานะแต่เขาไม่สนใจใครต่างหากเนี่ย เป็นคนเรื่องมากเป็นคน perfectionist ค่ะถ้าไม่ใช่ถ้าไม่เจอที่แบบใช่จริงๆแบบ โป๊ะเชะแบบ perfect match คนนี้ไม่เอา อืมเขาเป็นคนอย่างนี้ เหมือนกับไม่ใช่คนเอาหัวใจไป ไปเล่แจกให้ใครง่ายๆแบบคล้ายๆว่า ความรู้สึกมันไม่ใช่โบชัวนะคุณคนคนนี้เป็นคนที่รักใครแล้วทุ่มเทให้เต็มที่เลย ตอนนี้ก็ทำแต่งาน พื้นดวงเขาเนี่ย มีทรัพย์มากนะเป็นคนมีปัญญาและมีทรัพย์มาก เขาอยากเขาอยากสร้างครอบครัวค่ะเขาอยากมีครอบครัวที่อุดมสมบูรณ์เขาอยากมีความรักที่เท่าเทียมกันเขาอยากเปย์เขาอยากดูแลคนที่เขารักให้ดีที่สุดตอนนี้เหมือนเขากำลังรอคอยอยู่ รอคอยสถานการณ์ใดๆเกิดขึ้นเนี่ยรอคอยเรื่องการเงินได้ด้วยนะคะใครคนนี้ส่องคุณนะ อืมแปลว่าห่างกันนั่นแหละ ห่างกันแล้วก็เงียบตอนนี้ไม่ได้พูดกันด้วยนะชาวธาตุลมคนที่ตกหลุมรักคนที่แอบชอบคุณคือคนที่คุณเคยช่วยเหลือเรื่องการเงิน หรือคนที่เขาเคยช่วยเหลือคุณเรื่องการเงิน คนคนนี้คนที่เป็นคนหัวโบราณมีพลังงานของพฤษภแล้วก็ชาวราศีกัน เป็นคนที่รักอิสระไม่ชอบให้ใครมาบังคับ เป็นคนที่ตอนที่คุณเจอเขาเนี่ยเขาอาจจะบอกว่าเออเป็นเพื่อนกันไปก่อน แต่รู้ไหมว่าใจเขาชอบคุณมากรักคุณมากอยากลงเอยแต่งงานกับคุณ คนคนนี้เฝ้ารอให้สถานการณ์ดีขึ้น รอเงินก้อนใหญ่รอให้ฐานะมั่นคง เขาจะเดินทางมาหาคุณเป็นการเฝ้ารอค่ะ พวกคุณส่วนใหญ่คุยกันผ่านทางสื่อโซเชียลมีเดีย คนคนนี้มีความรักให้คุณเต็มเปี่ยม เขาอยากมามอบหัวใจให้กับคุณ แต่ด้วยสถานการณ์ของเขาเนี่ยยังไม่พร้อม ยังไม่ได้ลงตัวแบบมั่นคง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาก็เลยทำตัวเป็นอิสระไม่ผูกติดไม่ยึดมั่นกับใคร แต่ในใจนะบอกเลยว่าเขาคนนี้มีความพยายามที่จะหลุดพ้นจากปัญหาเรื่องการงานการเงินของเขานะคะ เขามีคุณอยู่ในใจ เขามีคนที่อยู่ในใจเขาเป็นเหมือนกับเป้าหมาย เป็นแรงบันดาลใจ ใครคนนี้ส่องคุณอยู่ตลอดเวลานะคะ อาจจะไม่ตลอดเวลาแต่ก็ ทุกวันน่ะ เอางี้แล้วกันนะ ถ้าถ้าไม่ตลอดยี่สิบสี่ก็คือทุกวัน วันหนึ่งจะต้องมี สี่ห้า ครั้ง ตื่นเช้าก่อนนอนระหว่างพักทานอาหารต้องมีนะคะ ใครคนนี้คุณนึกออกหรือยังว่าเป็นใคร พระธาตุลม ถ้าอยากเอาชัวร์นะ มาดูดวงส่วนตัวได้นะคะ ดูดวงส่วนตัวก็คลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์นะคะ ถ้าเป็นเอ่อ full option เนี่ย คุณก็ชำระค่าครูเข้ามา แล้วก็ แจ้งวันเดือนปีเกิดของคุณ แล้วก็คนที่คุณรัก คนคนนั้นที่คุณนึกถึงเนี่ย คนคนนี้หรือเปล่าที่คุณนึกถึงเนี่ยนะคะ ถ้าใช่นะ เปิดดวงได้เลยนะคะ แล้วก็ดูด้วยว่าจะลงเอยอย่างไร จบอย่างไร คุณไม่ต้องเล่าสถานการณ์ ไม่ต้องเล่าเหตุการณ์ใดๆที่เกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าหมอจะไม่ หมอจะไม่อ่านเกี่ยวกับเรื่องรายละเอียดส่วนตัวของคุณนะคะ จะใช้พลังงานจักรวาล ดึงสถานการณ์นะคะ ใช้พลังจิตนั่นแหละ ดึง ดึงพลังงานของคุณแล้วก็คนที่คุณรักนะคะ ส่งมาเพราะว่า เอ่อ คุณจ่ายค่าครูหมอแปลว่าคุณพร้อมที่จะให้หมอเปิดดวงแล้วนะคะ จักรวาลก็คือทุกอย่างถ้าขั้นตอนมันถูก ก็สามารถเปิดดูได้ ไม่ต้องเล่าไม่ต้องบอกอะไรถึงรายละเอียดนะคะ เอ่อ แล้วก็ต้องบอกด้วยว่าถ้าดูดวงส่วนตัวนะ ก็ต้อง ต้องยอมรับที่จะ ฟัง ความจริง เพราะไพ่ไม่โกหก และหมอก็ไม่โกหกด้วยนะคะ ไม่ ไม่มี ไม่มีสิ่งใดที่จะ ที่จะ เอ่อ เขาเรียกว่าเป็นการเข้าข้างหรือใดๆก็แล้วแต่ คืออ่านตามหน้าไพ่เลย ถ้าความจริงออกมาเป็นแบบนี้ สิ่งที่ซ่อนอยู่เป็นแบบนี้ หรือว่าไม่ว่าจะเกิดสิ่งใดๆขึ้นนะคะ ก็ให้เปิดใจรับฟังความจริง เพราะว่ามันเป็นเรื่องจริงเลยแหละที่จะเกิดขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปัจจุบันหรือในอนาคต ถึงตอนนี้ยังไม่เกิดแต่อนาคตเกิดแน่นะคะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ คุณจะได้รู้ความจริงทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าคุณรอใครคนนี้อยู่แล้วนานมาก แล้วก็หมดหวังแล้วว่าจะเป็นแฟนกันจริงๆไหม ถ้าไพ่ออกมาบอกว่าเขาจะกลับมา นั่นแปลว่าเขาจะกลับมาค่ะ บางทีการที่เขาเงียบไป คุณอาจจะคิดว่าเขามีคนอื่น อาจจะคิดเรื่องใดๆก็แล้วแต่ เขาไม่เรื่องปิดบังซ่อนเร้น แต่ถ้าไพ่ออกมาบอกว่าเขาทำแต่งาน แล้วก็คิดถึงแต่คุณสองคุณ มันก็เป็นตามนี้ เป็นตามนี้เลยนะคะ อาจจะทำให้คุณเนี่ยเข้าใจถูก แล้วก็มีความกระจ่างขึ้นนะคะ ในในความสัมพันธ์ เพราะบางทีเนี่ย ใครคนนั้นของคุณนะเขาก็อาจจะไม่ได้บอกทุกอย่างให้คุณฟัง เนื่องด้วย ด้วยนิสัยใจคอของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ ทีนี้เนี่ยการที่มาเปิดไพ่ได้รับรู้ความจริงได้รู้ความลับจากสวรรค์เนี่ย อาจจะทำให้เอ่อถ้าเป็นดวงคู่กันนะ ก็จะมีความจริงที่กระจ่างเกิดขึ้น คุณก็จะสบายใจทำใจให้สบายรอวันเวลาแบบนี้เลยนะคะ อาจจะไม่ได้รวดเร็วอย่างที่คิด เพราะว่าสถานการณ์ของคุณเนี่ยอาจจะอยู่เป็นลำดับที่ที่สี่ที่ห้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่สุดท้ายแล้วจะลงเอยเป็นสิบ สิบถ้วยสิบเหรียญอะไรอย่างเงี้ย อาจจะอยู่ใบที่ยี่สิบ คุณก็ใช้ระยะเวลานั้นรอไปก่อนแล้วก็ดูแลตัวเองไป นี่แหละสิ่งที่จะเกิดขึ้น นี่คือสิ่งที่ ไพ่ จะสื่อสารกับคุณ ไพ่ยิปซีนะคะ มีพลังอย่างมากมายมหาศาลเลยนะ ถ้าคุณเชื่อและศรัทธานะคะ มันเป็นจริงนะคะ มันจริง มันคือเรื่องจริง เรียวที่สุด อืม เดี๋ยวเรามาเปิดต่อเลยว่าคุณนะ ชาวธาตุลมกับใครคนนี้นะคะ สถานการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไป ขอพลังงานคนที่กำลังตกหลุมรักชาวธาตุลมเลยค่ะว่า พลังงานเนี่ยจะลงเอยกันอย่างไร เขาจะ take action อะไรไหม คนที่ทำงานหนักเงียบๆนะคะ อยู่ในมุมส่วนตัวแล้วก็รอคอยนะคะ โอ้โห เนี่ย โห พลังงานเขานี่แบบสุดดิ่ง dark deep มาก สิบ ไม้เท้าสิบดาบคุณ คนคนนี้เขามีความเจ็บปวดค่ะ บางทีชาวธาตุลม แบบ ธาตุลมอ่ะเป็นเป็นอะไรที่แบบสวิงใช่ป่ะ mood swing นะคะ ไม่ยังยังไม่ค่อยหนักแน่น แต่ถ้าคุณมีราศีลัคนาสถิตธาตุดินก็ดีหน่อย แต่ถ้าเป็นลมแบบลมแท้ๆเลยอ่ะโห คุณทำให้คนนี้เจ็บปวดมากนะ เออ เนี่ยเห็นป่ะ พลังงานคนผู้หญิงที่เป็นที่รัก คนที่เป็นที่รัก เขารักคุณจนใจเจ็บอ่ะ คุณเคยได้ยินป่ะคำเนี้ย รักจนใจเจ็บอ่ะ รักจนแบบ แล้วแล้วสถานการณ์เป็นอะไรที่เขาเอ่อไม่สามารถที่จะควบคุมได้เพราะงานเขาหนักอ่ะเออมันมันไม่สามารถที่จะปลีกตัวออกมาหรือว่าพูดอธิบายอะไรกับคุณได้เลยอ่ะนะ เออ แล้วก็ มีปัญหากัน คนที่กำลังตกหลุมรักคุณเนี่ยเขาเจ็บปวด เจ็บเพราะรักอ่ะยิ่งเจ็บก็ยิ่งรักแบบเนี้ยคุณคือคนเดียวในดวงใจเขาหนึ่งในใจ แล้วก็ยังมาทะเลาะกันอีกเนี่ยเป็นภาวะของการที่อาจจะมีคนรอบข้างไม่เห็นด้วยนะอาจจะเผลอพูดให้กันและกันเสียใจหยุมหัวกันไปงับหัวกันไป แต่ใครคนนี้เขากำลังฝ่าฟันกับอุปสรรคของเขาอยู่นะคะนะอืมเป็นไพ่ของอัศวินดาบคนที่ มั่นคงมั่นใจเด็ดเดี่ยวเขาอาจจะเป็นคนพูดไม่เพราะเท่าไหร่หรอกแล้วก็ตอนนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นเขาก็กำลังต่อสู้กับมันอยู่อุปสรรคที่เกิดขึ้นเนี่ยเพราะเขาอยากจะเริ่มต้นใหม่อยากจะไปข้างหน้ามี passion ก็คือคุณน่ะคุณเป็นแรงบันดาลใจให้เขา จริงๆแล้วไงต่อ คนคนนี้ไม่ยอมแพ้ค่ะ จะฝ่าฟันอุปสรรคทุกอย่างที่เกิดขึ้นมา เขาขอให้คุณรอเขาได้ไหมนะคะ เขารู้นะว่าเขาปล่อยให้คุณรอเขานานแล้ว แต่เขาขอได้ไหม ขอให้รอเขาหน่อย ใครคนนี้คิดถึงคุณสุดหัวใจเลยเนี่ย พลังงานของ The Moon นะคะ กลางค่ำกลางคืนนอนไม่หลับนะ เขาอยากมาชวนคุณออกเดทค่ะ อืม ไพ่วนกลับ ไพ่ Abundance ไพ่ความสำเร็จ ไพ่การเฉลิมฉลอง โอ้โห รักสุดใจ ยายสุดดื้อ <laughs> มีพลังงานแม่ไม้ได้นะ อืม โอเค ทีเนี้ยเขารักคุณนะ ไม่ต้อง ไม่ต้องสืบอะไรอีกต่อไปแล้ว แต่คุณกลับบล็อกเขาเนี่ย ดูสิ อะไรเนี่ยพลังงาน ใต้สำรับนะคะ เป็นพลังงานการปิดกั้นการโดนบล็อกนะคะ แบบกระทันหันไม่ได้แบบปัจจุบันทันด่วนไม่ทันได้ตั้งตัวเลย แล้วก็อยู่ดีเป็น The Sun ขึ้นมา อ้าว The Moon และ The Sun มาเลยค่ะ พวกคุณ พลังงานคู่แบบคู่รักที่เขาเรียกว่า เป็นคู่บุญคู่บารมี คู่ศีลคู่เสมอ คู่คู่บารมีใหญ่ คุณปิดกั้นบล็อกกันไปทำให้เขาใจเจ็บสุดฤทธิ์สุดเดชมากๆเลยเนี่ยนะคะ คนคนนี้นะคะ เปรียบดั่งคุณเป็นความสุขของเขาเลย เป็น The Sun ของเขาเลย แต่ตอนนี้พอคุณหายไปชีวิตเขาก็เลยกลายเป็น The Moon เข้าโหมดพระจันทร์นะคะ เอาจริงๆแล้วเนี่ย คุณมีภาวะพลังงานที่สามารถเหมือนกับ คือ คือเขาเรียกว่าควบคุมพลังงานอารมณ์ของเขาได้เลยอะนะ ถ้าคุณใจดีกับเขา เขาก็จะมีความสุข แต่ถ้าคุณหายไปเมื่อไหร่ คนคนนี้ดิ่งดาวดิฟเลยแบบ แบบ แบบ เหมือนกับคุณไปเหมือนปิดสวิตช์คัดเอาเขาเลยอะนะคะ มี มี power ขนาดนั้นอะจริงๆนะเนี่ย พลังงาน The Empress แล้วก็ Queen ดาบเนี่ย เหมือนกับคำพูดของคุณด้วย แค่คุณพูดนิดเดียวอะเหมือนกับเฉือนใจเขาออกมาได้เลยอะนะ ใครคนนี้ฝากเขาเรียกว่าเหมือนมีอารมณ์ที่ขึ้นอยู่กับคุณเลยอะอารมณ์เขาจะดีหรือจะไม่ดีขึ้นอยู่กับคุณเลยอะประมาณนี้เลย จริงๆนะท้าวธาตุลม คุณต้องใจดีกับเขาหน่อยนะคะ เขาไม่มีพลังงานอื่นๆใดๆมาแทรกเลยนะ มีแต่ความรักแล้วก็มองไปถึงอนาคตที่มอบให้คุณนะคะ แล้วยังไงต่อพลังงานลงเอยกันยังไง โอ้โห เอางี้ อย่างหนึ่งที่อยากฝากบอกนะ ท้าวธาตุลม คุณปลดบล็อกเขาก่อนนะ ปลดบล็อกเขาก่อนนะคะ ปลดบล็อกก่อนเลย อย่างแรก คนคนนี้ฝากบอกมา อยากคุยด้วยอะนะ แล้วไงต่อ เขาตามง้อค่ะ เขาจะตามง้อ เขามีปัญหาเรื่องการเงินนะคุณนะคะ เขามีปัญหาเรื่องการเงินนะ มีหนี้สินนะ หรือว่าไปลงทุนอะไรมาแล้วขาดทุนอะ เขาต้องการที่จะป่าวประกาศค่ะ เขาต้องการความชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานของเขาที่เขารอคอยอยู่ว่า เอ่อ สิ่งใดที่เขารอคอยเนี่ย เขาอยากให้มันปลดออกไป พันธนาการที่เขาขัดสนทั้งเรื่องการเงิน ใดๆก็แล้วแต่ เงินที่เขาโดนบล็อก โดนปิด โดนธนาคารกักเอาไว้ อะไรต่างๆต่างๆเนี่ย ตอนนี้เขามีเรื่องสภาวะที่เหมือนกับขยับตัวไปไหนไม่ได้เลยอะ เป็นเรื่องการเงินนะ เขาอยากได้รับการปลดปล่อย ได้รับการ เขาเรียกว่าปลดบล็อกจากสถานการณ์นี้นะคะ และยังไงต่อ เขาจะมาขอความรักจากคุณ สิ่งที่ซ่อนไว้ในใจ คืออยากเริ่มต้นใหม่ รักคุณค่ะ ขอขยายไพ่ เนี่ยแหละ จริงๆไพ่เจ็ดดาบไพ่การแอบซ่อนน่ะก็คือความรักที่ยังไม่ได้ยังไม่ได้บอกคุณนั่นแหละ หรือว่าถ้าคุณไม่รู้เรื่องการเงินเขานะ ตอนนี้เขามีปัญหานะคะเอามาขอขยายไพ่เจ็ดดาบหน่อยชาวธาตุลมนะคะ คนคนนั้นของชาวธาตุลมมีอะไรปิดซ่อนไว้เอ่ย โอ้โห นี่ไง สิ่งที่ซ่อนไว้ คุณทำให้เขาเจ็บปวดสุดๆเลยนะ เนี่ยนะ เนี่ย ยิ่งเขามีปัญหาเรื่องการเงินอยู่ด้วย แล้วก็คุณก็ยังไม่เข้าใจอีก โอ้อยากตี นะ การมะยมต้องเข้าแล้วนะชาวธาตุลมนะคะ ดูดวงส่วนตัวคลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะ แล้วก็หากอยากรู้อะไรนะ บอกเลยว่าถ้าเป็น full option เนี่ยเขาจะบอกทุกอย่างไพ่จะบอกทุกสิ่งทุกอย่างเลยอะนะ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ซ่อนไว้ สิ่งที่อยู่ในใจเขา สิ่งที่เขายังไม่ได้พูดกับคุณ บางทีนะ บางทีนะคะ แบบพลิกพลิกพลิกจากสถานการณ์แย่ๆกลายเป็นดีขึ้นมาเลยนะ แค่เรามีสถานการณ์ของความคิดบวกนะ เพราะว่าเดี๋ยวหมอจะเปิดไพ่ guideline แนะนำจากจักรวาลให้ด้วย ว่าควรจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้ ใครคนนี้นะธาตุลมบอกเลยเขารักคุณมากๆเลยนะคะ และเขามีภาวะเรื่องการเงินการงานอยู่จริง ไม่มีไพ่ใดๆมาแทรกเลยเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลเปิดมามีแต่คุณคนเดียวในใจ The Empress ต่อเนี่ยให้ขึ้นมากันเนี่ยเป็นเป็นพลังงานผู้หญิงก็จริง แต่แต่ถ้าถ้านับจำนวนนะ คือมีแค่คนนี้แหละ คนที่คือคุณนั่นแหละที่ตั้งดาบใส่เขาชาวธาตุลมเนี่ยแล้วขึ้นเป็นแล้วขึ้นเป็นดาบก็คือธาตุลมนั่นแหละ The Empress นี่ไม่ไม่ได้มีพลังงานของธาตุอะไรนะคะ คือเป็นผู้หญิงที่เป็นที่รัก คนที่เป็นที่รักนะคะ นี่คือความหมายของไพ่นะคะ นี่พลังงานของคนเกิดวันศุกร์ได้ด้วยนะ อันนี้คือเพิ่มเข้ามา ถ้าถ้าเป็นวันอื่นก็ก็ได้ เพราะว่า เปิดไพ่มันก็ไม่ได้ว่าจะต้องขึ้นมาทุกวันทุกเอ่อทุก ราศีเนาะ ก็ให้ดูตามบริบทกันถ้าว่ามันใช่ แล้วเขาอ่ะมองคุณเป็นความสุขของเขาแล้ว แล้วอยู่ดีคุณไปบล็อกเขากะทันหันแบบนั้นน่ะโอ้โห แล้วเอ่ออย่างคนมีปัญหาเรื่องงานอยู่เนาะ โดนบล็อกด้วยความรักที่ที่มีก็ คือตอนเนี้ยเหมือนกำลังเขาเรียกว่าตัวเขากำลัง เขาเรียกว่าอะไรนะ พิสูจน์ตัวเองกับฟ้ากับดินเลยอะนะ ยิ่งถ้าเจอพลังงานแบบที่คุณไปเนี่ยบล็อกปิดกั้นเขาไปเสียบอกเขาอีกเนี่ยโอ้โห หนักเหมือนกันนะคะเนี่ยนะ แต่เชื่อว่าคนคนนี้เขาจะไม่ยอมแพ้ เขาจะสู้ได้เนี่ยมันเป็นความพยายาม เหมือนเขากำลังคิดอยู่ว่าเขาควรจะทำยังไงดี เขาจะทำยังไงดี เขาจะทำยังไงดี เขาต้องการการเริ่มต้น เขาต้องการการปลดบล็อก เขาต้องการการเอ่อทุกอย่างให้มันกระจ่าง เขาไม่อยากเป็น The Moon เขาไม่อยากอยู่แบบอิสระ เขาไม่อยากคิดมากตอนกลางคืนอีกแล้วเนี่ย เขาอยากได้รับการปลดปล่อย judgment การป่าวประกาศ การเปิดเผยความจริง การที่เขาได้หลุดออกจากสภาวะการวิบากทางการเงินนะคะ แล้วก็การที่เขาเนี่ยจะได้มาเปิดเผยความในใจที่แอบรักคุณเนี่ย สิ่งที่ซ่อนไว้ก็คือรักคุณนั่นแหละ คือคุณนั่นแหละที่อยู่ในใจเขา มีหัวใจดวงน้อยๆ รอที่จะบอกว่ารักคุณนะคะ ตอนนี้เขาเจ็บปวดนะ หากเขาไม่ได้บอกอะไรกับคุณเลยหากเขาทิ้งให้คุณรอคอยเนี่ย หากเขาเนี่ย เห็นไหมคะ การรอคอยของ The Empress ที่ยาวนานเนี่ย คนคนนี้ไม่ใช่ไม่เจ็บนะ เขาเขาเจ็บปวดนะ แต่เขาอาจจะไม่แสดงออกมาเนี่ย เพราะมันเป็นสิ่งที่ซ่อนอยู่ในใจเขา สิ่งที่ซ่อนในใจคือความรักที่มีต่อคุณ แล้วก็ความเจ็บปวดที่ทิ้งให้คุณรอคอย แต่เรื่องการงานเขา การเงินเขามันยังไม่เสถียรไง มันยังไม่ stable ไง คุณเข้าใจปะนะ ทีเนี้ยชาวธาตุลม ใครคนนี้มีพลังงานรักคุณจริงค่ะนะคะ มาเดี๋ยวขอไพ่ Romance Angel หน่อยนะ ใครที่กำลังตกหลุมรักชาวธาตุลมขอพลังงานใครคนนั้นนะคะ ส่งมาหน่อยว่า สถานการณ์กับชาวธาตุลมจะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะ Pay attention to the red flag ค่ะ ให้คุณสังเกตสัญญาณเตือนนะคะ ว่าสิ่งใดที่ทำให้เป็นปัญหาของความสัมพันธ์นี้นะคะ ให้ดูดีๆว่าเป็นอารมณ์ของคุณ อารมณ์คิดลบของคุณนะคะ หรือว่าเขาทำอย่างนั้นจริงๆ อะไรก็แล้วแต่ที่คุณคิดนะคะ ถ้า ยังไม่รู้ความจริงว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ ให้ลองมาจับที่อารมณ์ตัวเองว่าสุดท้ายแล้วมันสิ่งนั้นมันเกิดขึ้นหรือเป็นมันเกิดขึ้นจริงหรือเกิดขึ้นแค่ในความคิดของคุณประมาณนี้เลย ให้ให้ลองดูว่า อะไรที่จะเป็นปัญหาในความสัมพันธ์นี้นะคะ อุปสรรคคือใคร คือคนไกลที่ทำงานหนักหรือว่าตัวเราที่เป็นอุปสรรคเรื่องความคิดนะคะ Playfulness ค่ะ เพื่อหวนคืนความโรแมนติกปล่อยให้จิตวิญญาณของคุณนะคะ เปล่งประกายออกมาอ่า Children นะคะ อาจจะแบบเหมือนกับให้ รักให้เหมือนเด็กๆอะรักแบบบริสุทธิ์ใสๆไม่ต้องคิดอะไรมาก หรือว่าอาจจะมีอาจจะมีเด็กน้อยในความสัมพันธ์นี้ก็ได้ หรืออาจจะ มีโอกาสที่จะแต่งงานมีลูกกันอ่า ไพ่บอกว่าให้มองโลกในแง่ดีมีศรัทธาในความรักของคุณ ไพ่เด็กเอ่อจริงๆหมอมองว่าเป็นการที่ให้คุณรักแบบไร้เงื่อนไขมากกว่า รักแบบว่าคุณไม่ต้องคาดหวังอะไร รักแบบเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณว่าบริสุทธิ์อะเป็นรักใสๆรักที่บริสุทธิ์นะคะ Release your ex นะคะ เป็นเวลาที่คุณนะคะ ชาวธาตุลมจะต้อง ลบเลือนปลดปล่อยความทรงจำเก่าๆในอดีตที่ผ่านมา อันไหนที่ไม่ดีนะคะ สิ่งใดที่เป็นเรื่องผ่านไปแล้วก็ให้ผ่านไปนะ Love yourself first รักตัวเองนะคะ การรักตัวเองเคารพตัวเองเนี่ยจะทำให้คุณมีเสน่ห์ดึงดูดความรักเข้ามาได้มากขึ้น อ่า ดีมากๆเลย โอเค ชาวธาตุลมเดี๋ยวเดี๋ยวขอเปิด ไพ่ special ให้ธาตุลมหน่อยว่าใครคนนั้นนะ ที่กำลังตกหลุมรักชาวธาตุลมมีอะไรฝากบอกชาวธาตุลมคะ คนในฝันเอาแล้วเนี่ย เจอกันในฝันใช่ไหมฝันถึงกันบ่อยๆช่วงนี้ใช่ไหมคะเพราะมีพลังงาน The Moon ขึ้นมาสองอัน คุณ ฝันถึงเขาเขาก็ฝันถึงคุณนะ ไม่ใช่แค่คุณคนเดียวนะคะ พบเจอกันในฝันมีจิตวิญญาณส่งถึงกันได้ด้วย เขาบอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจ เปราะบาง ขาดเธอแล้วก็ขาดใจได้เลยนะคะ You are my everything คุณคือทุกสิ่งทุกๆอย่าง อยู่ก็ไม่แคร์แต่ก็ไม่ให้ไม่ให้ไปนะคะ อย่าทำให้ฉันระแวงนะคะ เปลี่ยนไปทุกอย่าง โอกาสสุดท้าย ฉันทิ้งโอกาสสุดท้าย โอเค Twin Flame ไพ่ Twin Flame เข้ามานะคะ เอ่อใต้สำรับมีแต่เธอคนเดียวเท่านั้นนะคะ only you ค่ะ just you only you one and only นะคะ พลังงาน Twin Flame เข้ามานะ คนที่เข้ามาดูนะคะ มีมีอยู่นะที่เป็น Twin Flame กันนะคะ เอ่ออยู่ในช่วง separation โอเค คุณก็มาเปิดดูดวงส่วนตัวไปเลยแล้วกันนะคะ ให้ให้ให้เคลียร์ให้กระจ่างชัดไปเลยนะคะ สิ่งใดที่คุณ ไม่ได้รู้จากเขาคุณจะรู้จากไพ่เรานี่แหละนะแล้วจริงนะแล้วเราจะเกิดขึ้นจริงถ้าเอาจริงๆนะไม่ว่าคุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่แต่มันจะเกิดขึ้นจริงเท่านี้แหละที่จะบอกนะคะเพราะว่า ไม่มีอะไรจะเชื่อถือได้ กว่ากว่าเรื่องของจิตวิญญาณดวงจิตมันมันไม่โกหกหรอกนะแล้วไพ่เขาก็สื่อออกมาจากตรงนั้นนะคะ ต่อให้ปากคุณจะบอกอีกอย่างนึงนะคะแต่ว่าจิตใจคุณดวงจิตที่ส่งมาเนี่ยมันจะไม่โกหกเลยจะโกหกไม่ได้เลยหมอถึงบอกว่าเวลาจะดูมาดูดวงเนี่ยคุณไม่ต้องมาคุณไม่ต้องเล่าอะไรเลยไม่ต้องเล่ารายละเอียดไม่ต้องไม่ต้องแบบ ไม่ต้องเล่ารายละเอียดอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะถ้าคุณไม่ได้ถามคำถามแบบเจาะจงนะไม่ต้องเล่าไม่ต้องเล่าอะไรส่งชื่อมากับกับที่เออไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ที่อยู่ไม่ได้ส่งของส่งเออชื่อกับเออวันเดือนปีเกิดคุณและคนรักมาเท่านั้นแหละนะคะเดี๋ยวก็จะเปิดให้ดูว่าใดๆสิ่งใดๆเกิดขึ้นบ้าง รู้ได้รู้เยอะอะบางทีรู้ในสิ่งที่ไม่รู้บางคนจนแต่งงานกันไปแล้วก็มีโอเคนะคะชาวธาตุลมยังไงขอให้ชาวธาตุลมโชคดีนะคะแล้วก็มีความรักที่สมบูรณ์แบบนะคะเป็นดั่งเพื่อนคู่คิดเป็นกัลยาณมิตรคู่ใจกันไปเคียงข้างกันไปนะคะคุณและเขาคนนั้นเขารักคุณมากๆต้องขอบอกอีกทีจะให้ย้ำกี่ทีก็บอกว่าคนคนนี้รักคุณจริงๆนะคะไม่มีพลังงานอื่นใดมาแทรกเลยไม่มีจริงๆไม่มีนะคะ โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะ ใครมีพลังงานของราศีอื่นด้วยนะคะในในดวงเกิดก็ไปดูควบคู่กันได้นะหรือว่าจะไปส่อง คนรักของตัวเองก็ได้ในธาตุอื่นๆนะคะ <laughs> โอเคโอเคบ๊ายบายไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ